ฝนตกทั่วไทยน้ำหลากไหล บ่อาจต้าน จึง
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่นายกพูดก็คือว่าเราต้องอาจจะต้องเป็นต้องคิดใหม่
อาล้น ท่วมบ้าน ไรนาจมน้ำเลี้ยวบัง
ว่าเราจะอยู่ยังไงต่อไปในวันหน้าใช่ไหม
จริงๆแล้วเรื่องของปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอยู่ ในส่วนของรัฐบาลสิ่งที่ควรทำนะคะ อย่างน้อยเนี่ยควรจะมีแผนค่ะ แผนการรับมือทั้งแผนป้องกันนะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ต่อไปเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกนะคะ
ใจระทม หลาย
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะสัปดาห์นี้สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพุทธิธรแสงรุ่งเรืองค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมและคณะจัดตั้งหลักสูตรสาธารณสุขเพื่อการท่องเที่ยวและธุรกิจสุขภาพสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์หญิง
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะสวนดุสิตโพลค่ะอาจารย์ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือนค่ะสำรวจเมื่อวันที่ สี่ถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะด้วยผลโพลในข้อแรกนะคะประชาชนค่ะก็บอกว่าปัญหาและก็อุปสรรคของน้ำท่วมนะคะก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถควบคุมได้เราลงมาก็คือที่ผ่านมานะคะไม่มีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังอาจารย์คะจริงๆแล้วสาเหตุของน้ำท่วมคืออะไรคะ
อันแรกเลยเราต้องทำความเข้าใจว่าในตอนนี้เนี่ยสภาวะแวดล้อมของโลกเราเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เป็นปรากฏการณ์ผันผวนของฤดูกาลที่เขาเรียกว่า global warming นะคะ ปรากฏการณ์อันนี้เนี่ยมันจะทำให้ยิ่งทวีความรุนแรงของการเกิดน้ำท่วมขึ้นในปัจจุบันค่ะ อย่างเช่นในปัจจุบันนะคะ การเทคอนกรีตหรือว่าการสร้างถนนนะคะ การสร้างบ้านเรือนมากขึ้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเรากำลังสร้างบ่อน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ไว้กักน้ำข้างในเมืองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะพบว่าตอนนี้นอกจากการเกิดน้ำท่วม ในเขตนอกเมืองแล้วก็ยังพบในเขตเมืองด้วยค่ะ
อย่างนี้จริงๆแล้วปัญหาน้ำท่วมเราควบคุมไม่ได้จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเกิดได้หลายสาเหตุ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการบรรเทาหรือว่าการรับมือให้เกิดความรุนแรงที่มันน้อยลง
โพลข้อถัดมานะคะประชาชนค่ะก็มองว่าสิ่งที่ควรตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับน้ำท่วมในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะอันดับหนึ่งค่ะคือควรมีการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพเราลงมาคือรัฐบาลนะคะควรให้ความสำคัญแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างจริงจังอาจารย์คะประเทศไหนบ้างคะที่มีการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ จริงๆเรื่องของปัญหาการจัดการน้ำนะคะ มีทั่วทุกประเทศเลย ยกตัวอย่างเช่น อย่างประเทศยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกานะคะ เราคิดว่าระบบการจัดการของเขาเนี่ยดี ในที่สุดความมั่นใจของเขาเนี่ยก็ได้ลดลงเมื่อเกิดเฮอริเคนนะคะ แคทรีนาเข้ามา ตอนนั้นเนี่ยในการวางแผนของเขาเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามที่เขาคิดเท่าไหร่ แม้แต่ว่าเขาวาง infrastructure ในการระบายน้ำไว้ดีแล้ว แต่ก็ไม่สามารถระบายได้ทันเวลานะคะ ก็ทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างมากค่ะ จนในที่สุดเนี่ยหลังจากปรากฏการณ์นี้ผ่านไปแล้วนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาก็กลับมาย้อนมองตัวเอง และในที่สุดเนี่ยเขาก็ตัดสินใจสร้างโครงสร้างนะคะ คือการกั้นขอบเป็นเลวีสขึ้นมาขนาดมหึมาเลยนะคะ เพื่อกั้นไม่ให้เกิดน้ำท่วมในครั้งต่อไป เราต้องเรียนรู้จากแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาปรับเป็น best practice ของประเทศเราค่ะ
ในเรื่องของผลกระทบของน้ำท่วมนะคะ ประชาชนค่ะก็มองว่าผลกระทบจากน้ำท่วมในอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของการกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนนะคะรองลงมาคือทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่รัฐบาลควรเร่งดำเนินการนะคะ ก็คือต้องช่วยเหลือประชาชนที่น้ำท่วมนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของเรือห้องน้ำหรือว่าที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะคะอาจารย์คะในระดับประชาชนแล้วก็ระดับรัฐบาลเอง
ค่ะ
ควรจะต้องทำอย่างไรบ้างคะกับกรณีของปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอยู่ไม่ใช่สาเหตุจากคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันร่วมกันแก้ปัญหา ในส่วนของรัฐบาลเองนะคะ สิ่งที่ควรทำนะคะ อย่างน้อยเนี่ยควรจะมีแผนค่ะ แผนการรับมือทั้งแผนป้องกันนะคะ และนอกจากนั้นเราควรให้การศึกษาค่ะ กับประชาชนทุกระดับเลยนะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ต่อไปเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกนะคะ
มาดูกันเรื่องของความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลในการป้องกันน้ำท่วมค่ะ ประชาชนนะคะก็คิดว่ารัฐบาลไม่น่าจะป้องกันน้ำท่วมได้ อาจารย์เองล่ะคะ อาจารย์คิดว่ารัฐบาลจะป้องกันน้ำท่วมได้ไหมคะ
ในเมื่อเรากำหนดไม่ได้ เราควรมีวิธีรับมือที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเตือนภัย ในเรื่องของการที่เราทราบข้อมูลก่อน และเราเตือนประชาชนออกไปก่อนเนี่ยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขานะคะ เขาก็จะทำให้เขาเกิดเนี่ยการตื่นตัว แล้วก็มีการเตรียมตัวล่วงหน้านะคะ
อาจารย์คิดว่าสถานการณ์น้ำท่วมต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรคะ
พื้นที่ภาคกลางเนี่ยถ้าเราดูจากลักษณะภูมิประเทศแล้วนะคะ ถ้าไล่ออกมาจากทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะเป็นที่สูงนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงภาคกลางเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำ ดังนั้นเราต้องทำใจค่ะว่าในที่สุดเนี่ยแหล่งของเรานะคะที่เป็นพื้นที่ภาคกลางเนี่ยก็จะได้รับน้ำท่วมแน่นอน แต่น้ำท่วมใช่ว่าจะไม่มีข้อดีนะคะ จริงๆแล้วในระบบธรรมชาติเนี่ยเขาเป็นกลไกหนึ่งนะคะในการฟื้นฟูธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเข้าใจค่ะว่าตอนนี้ทุกคนเครียดกับสภาวะที่เกิดน้ำท่วมแบบนี้นะคะ แต่ก็พยายามให้เรียนรู้จากบทเรียนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตของเราต่อไปได้ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณนะคะ
น้ำใจ
ทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการ poll Talk ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ทุกข์หนัก ลำบากไม่ทันตั้ง ตัว